โอ้ย อื้อหือ โอ้ย โอ้ดูอะไรทบกำลังสู้กันนะ เอ๊ะ มันสู้กันมันสู้กันออมได้บ่ เดี๋ยวมันเข้าหูแล้วบ่ โอ้ยนี่ตัวนึง พี่
โอ้
โอ้
จะไปกิน
นี่ โอ้ยสาม
โอ้
ได้บ่
โอ้ย ตัวตอม
โอ้
สองตัวที่สี่
อันนี้มันเกิดกันอะไรนี่โอ้สงสัยมาสามตัวเนาะ
มันได้กิน
อืม
มันได้กินมันลงไปสู้
เอ็นเดี๋ยวไปซีเอาอะไรนี่ โอ้ได้สามตัวครับผมทีเดียวเลยนะ ตัวหนึ่งเข้ารูครับผมนี่ ไม่รู้ว่าจะเอาได้หรือเปล่านะ
ไม่ มันต้องออก
อืมเอา ป๊าด
กัดมือดิ
สงสัยมันออกมาสู้กันครับผมตรงนี้ได้สามเลยนะ โดยที่ไม่ได้ล่อนะผมโอ้โหไซนี้
โอ้โห
พิลึก
ถังจัมโบ้ ตัวที่สี่
มีตัวที่สี่บ่นี่
อืมเห็นทุกมันถ่ายกัน
โอ้ไอ้ทบนี่ นี่นี่นี่ตีนนี่เอาตีนก่อนนี่
ไหน
นี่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 ตัวใหญ่นี่
โอ้ตัวที่ห้า
เออ
ที่ห้านะครับ
โอ้โห
ตัวที่ห้าตัวที่สี่ตัวนะครับ
มีตัวที่สี่ผมบอก
นี่หมดกันออก
สิเหลือ โอ้มีตัวที่สี่นะ
โอ้
ได้หรือเปล่า
โอ้ยเขารู้มัน
เขาหู
รู้พุดลึกๆ
แสดงว่าอันล้อมันอยู่ไหนตัวนี้ บ่มี
อ๋อมันได้กิน
โอ้ได้กินมันออกมาเนาะ
ได้มี เขา ปล่อยตีนนี่
บายตีนอยู่
อืม
เป็นตะไดบ่ล่ะ
ไปใช่ ไปใช่แล้วมี โอ้มันเลยโซ่
บ่ได้ออกได้บ่ได้มีได้
ฮะ โอ้ อุตส่าห์นับว่าท่า
เอ้ามันยังสิออกมา <laughs> สรุป ไม่ได้นะฮะตัวนี้
โอ้โหบักลึกๆว้าวเว้ย
อืม
กูจะได้สี่แล้ว อุตส่าห์นับไว้ท่าเลย